วันนั้นนะพี่อี้อะไปที่ประเทศจีนมาใช่ไหมแล้วแบบไปผับกับคุณพ่อครั้งแรกในชีวิตนะที่ไปผับกับคุณพ่อเนี่ย แล้วเราก็คือนั่งคนละโต๊ะก็คือนั่งโต๊ะตรงข้ามกันแล้วคือตอนนั้นนะเราก็แบบจะไปแล้วไง แล้ว มีผู้หญิงคนนึงก็คือไปนั่งโต๊ะกับคุณพ่อก่อนนะ ผู้หญิงคนนึงก็แบบอยากจะนั่งกับเรามากเราก็เออไปนั่งกับเขาไม่เป็นไร แล้วเขาก็มองหน้าพี่ใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นพ่อของเราหรือเปล่าพี่ก็บอกอืมใช่ใช่เขาก็บอกว่าเนี่ย พ่อเธออะหล่อมากเลยนะพี่แบบ ต้องการอะไรจากฉันใช่ไหมเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็แบบมองหน้าพี่พี่ก็แบบอ๋อใช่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 แบบขอบคุณไปใช่ปะแล้วหลังจากนั้นเขาก็แบบบอกพี่ว่าเนี่ยพี่อะอายุมากกว่าเรานะพี่แบบ คือเขาต้องการจะสื่ออะไรคือฉันก็เลยแบบอืมโอเคโอเคโอเคแล้วเขาก็แบบสามารถ add WeChat พ่อพี่ได้ไหมพี่ก็แบบ ทำไมไม่ถามเจ้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีนะแบบ หลังจากนั้นนะก็คือคงไม่อยากจะไปผับคุณพ่ออีกต่อไปแล้วแหละ